ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ นี่ <laughs> ชุดที่ 3 นะคะ <laughs> จะหมดแล้วหมดแล้วแน่ อันนี้นะคะก็ เป็นอีกหนึ่งชุดที่ต้องบอกว่า จะเรียกว่ายังไงดีอะ ไม่น่าจะใช่ ไพ่ นะคะ แต่เป็นการ์ด ใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ เป็นการ์ดที่ จะเรียกว่าคำทำนายได้ไหม เป็นการทายนิสัยเราแล้วกันนะ ว่านิสัยเป็น <laughs> คนนิสัยยังไง <laughs> แหมใช้น้ำเสียง ก็เป็นคนลักษณะยังไงนะคะ มีจุดเด่นจุดด้อยอะไรยังไง อย่างงี้ ดีไหม แล้วก็ เราว่าไพ่ ไม่ใช่ไพ่ การ์ดชุดนี้จะมีประโยชน์ในการที่จะไม่ใช่แค่เป็นการ์ดที่ ทาย ตัวเรา ทาย คนที่เรารู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ รอบข้างเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันเป็นการที่แบบ เรียกได้ว่าเป็นการที่ช่วยให้เรามีการ พอเรารู้อะเนาะ เราก็สามารถที่จะวางแผนได้ว่าเราควรจะทำอะไรแก้ปัญหายังไง หรือว่า เราควรจะปรับปรุงตัวเรายังไงนะคะ เราว่าจริงๆแล้วอะตัวไพ่ Oracle หรือไพ่ Tarot เองก็ตามอะค่ะ ประโยชน์ของมันเนี่ย มุมนึงก็น่าจะมาจากการที่เราได้เอาสิ่งที่เกิดจากไพ่หรือที่แบบไพ่ แสดงให้เราออกมาให้เราเห็นนะถึงคำตอบอะไรเหล่าเนี้ย เอาไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง อันนั้นน่ะก็เป็นจุดสำคัญของการเป็นไพ่ Tarot และ Oracle เหมือนกันนะคะ ดังนั้น นั่นหมายถึงว่าตัวเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เรารู้สึกว่าความประโยชน์ของเขาก็น่าจะ มีประโยชน์ในแนวเดียวกันนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถที่จะเอาไปต่อยอดอย่างอื่นๆได้ สมมุติอย่างเช่นในมุมของการ ไปหาคอร์สอบรมที่มันตอบโจทย์กับ พฤติกรรมของเราหรือตอบโจทย์กับตัวเราหรืออาจจะแก้ปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาไปคิดต่อยอดได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆคือไพ่อะไม่ใช่ไพ่ <laughs> ติดเนาะ การ์ดชุดนี้ก็จะทำให้เราอะเข้าใจตัวเรามากขึ้น ในบางมุมที่เราก็บางทีเราเองอาจจะไม่รู้ด้วยว่าเฮ้ยฉันมีมุมนี้ด้วยเหรอ ก็อาจจะเอาไปให้เพื่อนๆข้างๆช่วย <laughs> บอกเราว่าเธอฉันเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ มีความแบบว่า เป็นจีนๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าผู้แต่งนะคะครูอมไม่ใช่ อาจารย์เปี่ยมศักดิ์เนาะเป็นผู้แต่ง เขาเรียกอย่างงี้ไหมเป็นผู้ทำผลิตไพ่ชุดนี้ขึ้นมาแล้วกันอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีความ พิเศษ ที่มันแตกต่างออกไปก็คือมันไม่ใช่ไพ่ทาโร่จะไม่ใช่ไพ่ออราเคิลก็จะเป็นการ์ดแหละการ์ดที่เอามาไว้ใช้ทำนายนิสัยบอกตัวตนเราบอกลักษณะนิสัยเรา เนื่องจากว่า ชุดนี้เนี่ยมีความต่อเนื่องมา เราเข้าใจว่ามีความต่อเนื่องมาจาก ด้วยอาจารย์เขียนหรือว่าถนัดหรือว่าเชี่ยวชาญทางด้านของ สามก๊กเนาะ <chuckles> สามก๊ก ก่อนหน้าเนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยมีไพ่ของอาจารย์แล้ว ก็คือชุดที่เป็น เราจำชื่อไม่ได้ไพ่ อ้าย ดูสิ ไพ่เรียกว่าทำนายจากฟากฟ้าไหม ด้วยไพ่สามก๊ก อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าอ่านผิด อ่านชื่อผิด จำชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอาประวัติศาสตร์ในเรื่องราวของสามก๊ก เอาเรื่องราวของสามก๊ก ในเรื่องสามก๊กเนี่ย เอามาทำในส่วนของตัวไพ่นะคะ ซึ่งชุดนั้นก็เป็นอะไรที่แบบว่าได้รับความนิยมมากๆ เช่นกันอีกหนึ่งชุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยพออันเนี้ย มี ชุดนั้นน่ะ ถ้าเราจำไม่ผิดคือเรามีแล้วนะคะ แล้วเราก็เลยแบบว่าไม่ได้รับชุดนั้นมา ก็จะมีอันเนี้ยที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าสนใจ เพราะว่าอาจารย์ก็จะมีแบบที่บูธเองอ่ะ อาจารย์ก็จะมีให้เรา ได้หยิบไพ่เนาะ แล้วอาจารย์ก็หยิบการ์ดแน่ติดอีกแล้วนะคะ ก็หยิบการ์ดน่ะ แล้วก็เอามา ตีแผ่ <chuckles> ใช้คำนี้ได้ไหม ตีแผ่ว่า เธอมีลักษณะนิสัยเป็นงี้ๆๆๆ โดย ตอนนั้นที่นั่ง ที่สังเกตอยู่ก็คือว่ามีความอิงไปกับเรื่องราวของสามก๊กแหละค่ะ ว่า มีลักษณะแบบไหน แล้วก็เหมือนกับว่า มันควรจะต้องแบบปรับปรุงตัวเองยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแบบ โอ้ มันเป็นอะไรที่แบบได้ประโยชน์มากๆเลย คือมันไม่ใช่แค่เฉพาะกับเราเอาไว้ดูกันเล่นๆกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย แต่มันสามารถเอาไปใช้ในถึงในรูปราวเรื่องราวของบริษัทหรือองค์กรต่างๆ เพื่อช่วยในเรื่องของการพัฒนาพนักงานของเขาได้ด้วยเลยนะคะ รู้สึกแบบโหเห็นแล้วแบบว้าวมากๆเลย ก็เลยแบบรับชุดนี้กลับมานะคะ แฮ่ขอเดินวนสัก2รอบแล้วก็กลับมาอีกทีนึง <chuckles> ก็เลยแบบโอ้เอาชุดนี้ค่ะ เพราะว่าไปนั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันมีไพ่สามก๊กแล้วหรือยังนะ จำไม่ได้ <chuckles> ก็เลยแบบเดินวนสัก2รอบแล้วก็กลับมา ดีนะ โอ้ ได้ชุดนี้มา อันที่1คือนี่ค่ะ ให้ดูด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลังกันก่อนนะคะ แล้วก็มีความแบบนี่ มีพู่ห้อยมา อย่างที่บอกคือจีนๆนิดนึงใช่ไหม ก็จะมีพู่ห้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่แน่ๆคือแน่นมากๆค่ะ เปิดไม่ออกค่ะ นี่ เพื่อนๆดูว่าจะเปิดแบบไหนนะคะ นี่เราก็จะเปิดแบบนี้ ปึ๊ด อ่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ เปิดออกมาก็จะมีแบบนี้ นี่ สวยบ้า สวยเปล่า อ่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ฟึด นี่ อุ้ย อันนี้น่ารักนะ นี่ มีเหรียญมาให้ด้วยนะคะ อ่ะ รับทรัพย์กันไปนะจ๊ะ นี่ น่ารักดีนะคะ อันนี้เป็นกิมมิคน่ารักน่ารัก แล้วก็ตัวไพ่ค่ะ ไพ่มีตัวการ์ด มีขนาดเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ โอ้โห นี่ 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 มิ อะไรอ่ะ ข้างในมีอะไรก็ไม่รู้นี่ เห็นกันไหม วิ ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไร เหมือนอารมณ์แบบว่า นึกว่าแบบแหม มีช่องลับ ซ่อนอะไรไว้ด้านในนะคะ อันนี้ก็จินตนาการสูง นี่คืออะไร เฮ้ย หรือมีอะไร อุ๊ย มันต้องไว้เสียบกับอะไร แต่ทำไมดูไม่มีอะไรข้างใน อาจารย์ลืมใส่อะไรมาให้หนูหรือเปล่า เนี่ย มันดูแบบ มันต้องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างอะ เนี่ย อารมณ์แบบต้องเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง หรือเขาต้องมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า ทำไมไม่มีอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย เนี่ย พยายามหาว่าเขามีอะไรอยู่ข้างในนะคะ หาไม่เจออะ ไม่รู้มันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไปดูไพ่กัน นี่ตัวการ์ดนะคะ จะเป็นแบบนี้ ไซส์เล็กแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจะแตกต่าง กับ ทาโร่ ทั่วไปเยอะมากเลย นี่ นี่ดู นี่ นี่ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูสิ เพื่อนๆจะเห็นว่าแบบนี่ เอ้า ทำไมมีแบบเฉลยอย่างนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ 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 ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัวการ์ดเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่า โอ้โห อำนาจการทำลายล้าง <laughs> ไม่ใช่ คือการอ่าน เขาเรียกว่าตีความ ใช้คำนี้ ตีความเนี่ย คือมันมีความลึกซึ้ง แล้วก็สามารถที่จะแบบทำให้เข้าใจคนที่เรากำลัง อ่านให้เขาอยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็ ช่วยชี้ทางให้เขาเห็นได้ว่า อ๋อ จุดเด่น จุด ควรพัฒนาปรับปรุงอะ คือเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ได้อย่างดีเลยนั่นเอง นี่ค่ะ น่ารักไหม ตอนที่เราจำลองให้ดูแล้วกัน ตอนที่เข้าไปในบูธที่ อาจารย์เขาจัดบูธอยู่อะนะคะ ก็จะเป็นการที่ให้คนที่มาชมบูธเนี่ย สามารถที่จะ เลือกไพ่และทดลองการใช้ไพ่ได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบได้รับความสนใจจาก คนที่เข้ามาชมงานจำนวนมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะทำไว้แบบนี้ นี่ ก็จะเรียงไพ่ไว้แหละค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูไพ่ ให้ดูการ์ดละกันเนาะ มันจะเป็นการ์ดประมาณอย่างนี้ ซึ่ง เอาจริงๆไหม ดูอันเนี้ยแอบรู้สึกเหมือนแบบความสำเร็จ7ด้าน นึกถึงแบบคอร์สอบรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากๆเลย <laughs> นี่อย่างเงี้ย เป็นอย่างงี้นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกไพ่ทั้งหมด 15 ใบ เห็นไหม มันก็จะมีประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรียงไว้แค่นั้นก่อนแล้วกันนะคะ หน้าจอมันเต็ม ให้ดูไปนะคะ นี่เห็นไหม ก็จะมีแบบลักษณะนิสัย แล้วเราก็จะเลือกมาว่า เฮ้ย อันนี้เป็นฉันหรือเปล่านะ ก็เลือกมา เลือก เลือก เลือกมา เสร็จตอนแรก เอาจริงๆนะ <chuckles> แอบบอก ตอนแรกก็แอบรู้สึกว่าแบบ ก็ใช่สิ ก็เลือกมาอย่างงี้ ก็ต้องรู้สิว่านิสัยเราคืออะไรใช่เปล่า เฮ้ย แต่พอจริงๆแล้วอะ พอที่เขาทำนายคือ เขาอ่าน อาจารย์เขาตีความอะ คือมันลึกซึ้งไปกว่านั้น อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกแบบ เออว่ะ จริง <chuckles> อะไรอย่างงี้นะคะ ก็แปลกดี ชอบ คือด้วยส่วนตัวเป็นคนชอบ เครื่องมือหรืออะไรที่แบบสามารถที่จะ วิเคราะห์คนได้อยู่แล้ว อะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เรารู้สึกว่าแบบ มันก็วิเคราะห์คนได้แบบ จริงเนาะ อะไรอย่างงี้นะคะ แอบเอาไว้ใช้เวลาคัดเลือกพนักงาน อะไรเงี้ย <chuckles> นะคะ ก็ดีนะเนี่ย อะไรอย่างงี้ น้องๆ อย่าเพิ่ง เดี๋ยวก่อนจะรับเข้าทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามา เลือกไพ่กันก่อน เลือกเล่นเกมกันก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะ ดีเปล่า แหม เราอาจจะโดนเพ่งเล็งได้ <chuckles> แต่จริงๆแล้วเราว่า ในหลายๆองค์กรก็ใช้แบบนี้แหละ เพียงแต่อาจจะไม่ได้ออกมาในรูปแบบของ ตัวการ์ดตัวอะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะ นี่แต่ว่า ชอบๆๆๆๆนะคะ เยี่ยม <chuckles> แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ค่ะ เห็นไหมพอเปิดมาด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบ สีอะค่ะ เขาจะแตกต่างออกไป นี่ เห็นไหม แล้วในแต่ละสีเหล่านี้ก็คือจะเป็นประเภทของบุคคล นั้นๆนะคะ ว่าเขาเป็นแบบนักปฏิรูปนักเจรจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยเขาก็จะมีคอร์สให้สำหรับคนที่ซื้อไพ่อะเนาะ ซื้อการ์ดไปหรือซื้อไพ่ไปเนี่ยนะคะ ก็ จะมีการแบบ นัดมาในส่วนของการสอนในส่วนของการทำเวิร์กช็อป อารมณ์ประมาณเนี้ยนะ เวิร์กช็อป แหมเราก็พูดไป ก็มีอบรมให้ว่าวิธีการใช้การ์ดชุดนี้ทำยังไงบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักอบอุ่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ชอบๆๆนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คงจะแบบเล่าเหมือนกับอธิบายว่า คนเป็นนักเจรจาคือเป็นยังไงเหรอ คนเป็นนักประพันธ์คือเป็นยังไงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นนักบุญเนี่ยต้องไปทำงาน <chuckles> แล้วมันจะลึกไปถึงว่าแบบต้องทำงานอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แต่ถ้าแบบเราคิดว่าน่าจะได้แหละ ก็คือแบบ อ๋อ โอเค คนประเภทนี้นะ เหมาะแก่การจะเอาไปเป็นนักบริหาร คนแบบนี้เอาไปเป็นนัก เบื้องหลังอะไรเงี้ยหรือแบบนักวางแผนนัก ปฏิรูป <chuckles> นักปฏิรูปได้ไหมแบบทำอะไรที่สมมุติเราต้องการคนที่เป็น change agent หรือว่าเป็นคนที่แบบต้องการการเปลี่ยนแปลงนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่องค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องแบบใช้คน type แบบนี้หรือคนประเภทแบบนี้คน ลักษณะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยๆอย่างเงี้ยเป็นนักสนับสนุนก็อาจจะแบบว่าให้อยู่เบื้องหลังเป็นผู้ที่คอยสนับสนุนได้ไม่ชอบออกมาอยู่ข้างหน้าหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็แต่ถ้าแบบเจอนักปฏิรูปอย่างเงี้ยโอเคสมมุติหัวหน้างานเป็นนักปฏิรูปก็เจอกับนักปฏิรูปด้วยกันมันมีอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยนะสำหรับอันนี้นะคะแล้วก็เอาไปใช้วิเคราะห์คนในที่ทำงานกันได้นั่นเองนะคะอ้าว กลับด้านอีก เนี่ยค่ะก็อาจจะแบบเขาก็อาจจะ ไม่รู้แต่คงไม่ได้ใช้แบบไพ่ทาโรต์นะ ที่แบบฉันสับไพ่จ้ะมาดูซิลักษณะนิสัยเธอเป็นคนยังไง <chuckles> อันนี้เพ้อไปเรื่อยเพ้อเจ้อไปเรื่อยอะไหนดูซิ อะคู่ที่เธอจะได้มา เป็นคนแบบไหนนะอ้าวกลับด้าน อันนี้ลองเล่นๆนะอาจารย์เขาไม่ได้ให้ใช้วิธีการแบบนี้นะ คู่ที่เธออะคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้คู่ครองแบบไหนกันนะ ขอสัก5ใบได้ไหม อัน1ใบนะคะได้มาแล้วนะคะ อันที่2ค่ะคู่จะมีลักษณะยังไงนะคะลักษณะ2อ่ะ3ไปเลยแล้วกันนะอ่ะ ขออีก2ใบนะ โอ้โฮ <chuckles> แหมไม่อยากจะให้ได้แต่2อันนี้นะอะมาเป็นเรื่องราวของอ๋อสั่นกันทั้งกล้องเลยนะคะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงชอบทำงานกับมวลชนชอบอยู่กับคนหมู่มากเงี้ยเหรอแต่ทำไมมันเป็นแบบว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอ๋อโอเคเพราะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเราอาจจะมีความหลากหลายใช่ไหมก็อาจจะมีคู่ที่แตกต่างหลากหลายออกไปอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานชอบทำงานกับผู้คนทำงานกับมวลชนอะไรอย่างงี้แล้วก็มีความโน้มน้าวใจเก่งด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนช่างฝันรักอิสระเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะ <chuckles> โอ้โฮเธอเป็นคนนักเป็นพวก <chuckles> กลุ่มของนักประพันธ์เนี่ยๆ อา มาสรุป <chuckles> สรุปก็คือว่าเธออะมีความเป็นแบบคนที่เธอจะเจอคือจะเป็นแบบอารมณ์แนวนักประพันธ์เลยนะ นี่เยอะๆเลย แล้วก็มีความเป็นนักปฏิรูปกลายๆด้วย <chuckles> อารมณ์ประมาณนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งชุดเนาะ1ชุดที่ประทับใจในการที่ตอนที่ ได้เล่นเกมเรียกว่าเล่นเกมดีกว่าเล่นเกมนี้นะคะก็ชอบแล้วก็ ถูกจริต <chuckles> ถูกจริตกับเราในมุมของแบบเฮ้ยแมันได้ทำนายนิสัยของคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ชอบเป็นอีกแบบที่ชอบนะแต่ว่าอันที่เราดูให้เนี่ยคือเล่นๆนะขำๆเพราะว่าอาจารย์เขาไม่ได้ให้ดูแบบนี้นะคะก็เขาก็จะเป็นการที่รู้จากตรงเนี้ยอยู่แล้วว่าเราเป็นคนแบบไหนลักษณะนิสัยแบบไหนนะคะแล้วเขาก็จะค่อยเอามาวิเคราะห์ให้นั่นเองอะนะคะ อ่ะโอเคก็คลิปนี้ <laughs> อันนี้กรีดไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันการ์ดมันค่อนข้างแข็งนะคะก็คลิปนี้คงเอาไว้ประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยเนาะไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ